1,800 บูทนะฮะอีกตัวเดียวลงมาสวยดีครับ โอ้โหไอเรามันปากพะล่วงจริงๆนะมาเว้ยเฮ้ย กราบสวัสดีวัยรุ่นเมกาขอบตาอินเดียอีกตามเคยนะสำหรับวันนี้จะพามาเล่นเกม Wild Benito นะฮะมีเพื่อนๆแนะนำบอกขอซ้ำได้ไหมฮะย้ำมาหลายคอมเมนต์มากขอซ้ำได้ไหมนะ พูดตรงๆนะ จ่ายหนักใจหนักจริงแต่ถ้าไม่จ่ายคือไม่จ่ายเลยนะวันนี้พี่ฮูกจะพาจะมาตามคำเรียกร้องนะฮะโอเคฮะไปดูกันในเกมเลยครับผม วันนี้มีทุนอยู่ 1,800 บูทนะทุกคนนะ เดี๋ยวก่อนเริ่มเล่นเหมือนเดิมนะพาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลก่อนนะครับผม สัญลักษณ์ scatter จะเป็นรูป3กะโหลก3สีแบบนี้นะฮะ นี่ฮะตัว Y เป็นรูปปืนไขว้นะเป็นรูปบาเบนิโต้ถือปืนนะกีตาร์นะ ค็อกเทลนะฮะประมาณนี้นะครับทุกคนนะนี่ฮะ สัญลักษณ์เป็นอย่างนี้นะพูดตรงๆนะถ้าลงมาปุ๊บถ้ามันแบบว่าได้รอบมันนะมันจะคูณไปเรื่อยฮะเริ่มแต่คูณ1ขึ้นไปนะทุกคนนะมันจะคูณยัน5ยัน6ยัน7โอ้โหคูณกันยาวๆนะฮะ feature ตัวนี้จะเป็นscatter ลง3ตัวนะทุกคนแค่3ตัวเท่านั้นหมุนฟรีๆ12รอบเลยนะถือว่าคุ้มมากๆนะถ้า scatter ลงนะทุกคนนะ ไปเราไปลุยกันในเกมเลย ขอจัด bet 30เลยแล้วกันนะ5วันนี้นะ50หมุนลุย ดูที่จะมาให้ไหมนะ เอ้า มาเลยเหรอ เฮ้ยกด2ที12หมุนฟรีๆมาก่อนนะฮะกด2ทีเท่านั้นนะ เฮ้ยถือว่าเฉียบมากๆเลยนะทุกคนนะสุดยอดฮะ มาแล้วแม่จ๋านะมาแล้วแม่จ๋า ขอหนักๆหน่อยเพื่อนเอ้ย bet 30ด้วยนะ ปกติจะเล่น bet 20บูทนะแต่วันนี้ขอขยับหน่อยแล้วกันนะฮะห้าวฮะ ไหลมาวายลงสวยไม่มีตัวเชื่อมมาตรงนี้ คูณ5ไปแล้วนะตอนนี้คูณ5ไปแล้ววายลงมาสวยมากฮะชุดนี้ยังไงฮะคูณ7ไหมสวยไหลมาขอคูณ8ฮะ โอ้โหตามคำขอฮะ อีก5หมุนทุกคนตอนนี้คูณ8ไปแล้วนะ เอมาสวยฮะวายลงตรงกลางยังไงมีเคเชื่อมสวยมากๆฮะ วายลงไหมคิวมาอีกวายตรงกลางสวยขอเออะไรก็ได้โอ้โหมาดิครับชุดใหญ่ดิ 1,400มาก่อน อีก5หมุนยังไง โอ้โหชุดนี้มาหวานๆก่อน900ฮะเก็บไปแล้ว 1,500นะ เก็บไปแล้ว 1,500ทุกคนนะ เฮ้ยจ่ายดีว่ะเฮ้ยสวยนะ กด2ทีมาเลยนะ2ทีฟรีเกมมาเลยนะ บายเมนิโต้ไม่เคยทำให้พี่หวังจริงๆเว้ยเฮ้ย10มาสวยวายมีตัวเชื่อมไหมไม่มีฮะคูณ15ไปแล้วตอนนี้นะ สวยอยู่นะถือว่าสวยอยู่นะฟรีในฟรีไหมเล่าล่วงมาสิฟรีในฟรีไหมเล่าโอ้โหติงติงเกือบแล้วมึงเอ้ย โอ้โหจ่ายไปก่อนนะครับผมนะ 1,600ทุกคนถือว่าสวยอยู่นะ ขอขยับเลยแล้วกัน step นี้นะ โอ้ยลายนอกดิ โอ้โห มาสิวะ bet 60ไปเลยฮะขอเป็นเลขแบบว่าเลขคู่เลยกันวันนี้นะไป50หมุน 3,600มาแล้วนะมีทุนอยู่ 1,800 บูทนะฮะอีกตัวเดียวลงมาสวยดีครับ โอ้โหไอเรามันปากพันล่วงจริงๆนะมาเว้ยเฮ้ย ไบเวนิโต้เว้ยไม่ทำให้ผิดหวังเว้ย12หมุนนะทุกคนลง3ตัว12หมุนมาเลยนะฮะ ขอลายแบบเมื่อกี้นะขอสวยๆแบบเมื่อกี้เลยนะ หนักๆนะ bet 60นะเพื่อน ขอหนักๆนะเพื่อนเอมาสวยมีตัวเชื่อมไหมโอ้โห สาลงทั้ง2ตัวนะปูนไขว้เรานะ คูณ3เองนะตอนนี้เคมาสวยฮะจุดนี้มีตัวเชื่อมเต็มเลย เจมาคูณ5ไปฮะ10มาอีกฮะ วาเต็มเครื่องวันนี้ก็หวานเจี๊ยบดีฮะ 2,800 มาก่อนชุดนี้สวยเลย8หมุน เฉียบวะเฮ้ยยิ่งกว่าฉาบอันนี้เฉียบฮะ โอ้โห 2,800 มาก่อนนะว่ามีหมื่นว่ะดูทรงแล้ว bet 60แบบนี้ถ้าไหลแบบนี้นะถ้าไหลแบบนี้นะ step แบบนี้มาแน่นะเจมาสวยตัวเชื่อมแบบนี้วายลงยังไงฮะ โอ้ไม่มีตัวกลางเชื่อมนะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ขอหมื่นได้ไหมฮะตอนนี้เหลือ6หมุนนะตอนนี้จะเข้า 3,000 แล้วนะ หลักหมื่นต้องเข้าว่ะ โอ้โหคุยไว้เยอะไม่มาแล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ย ยังไงคะอีกหนึ่งหมุนเฮ้ย อุตส่าห์คุยไว้เยอะให้มาแค่นี้โอ้ อกอีฮูกจะแตก โอ้โห เวน เอ้า ปลอบใจครับให้อีกรอบ โอ้โหโคตรเฮงเลยวะเฮ้ย ฟรีเกมมาง่ายจ้าด โอ้โหฝากเพื่อนๆน้องๆทุกคนเลยนะต่ำกว่า18นะพี่ฮูกไม่แนะนำให้เล่นนะฮะแต่ถ้ามากกว่านั้นอยากจะมาบวกอยากจะมาแตกอยากมาให้แจกหนักๆแบบนี้ด้วยกันนะเข้ามาได้เลยฮะลิงก์ด้านล่างเนี่ย ลิงก์ด้านล่างเลยครับผมนะมันจะมีลิงก์สอดไว้อยู่นะใครอยากบวกเข้ามาเลยฮะ ไม่ต้องเตรียมเครื่องคิดเลขนะอยากบวกเข้ามาบวกในนี้ได้เลยฮะโอ้โห เลยก้าหมุนสวยๆ สวยฮะไหลมา13,000มาสวยดียังไงฮะ เฮ้ยไหลยาวดีอย่างนี้สวยดีครับเจมายังไงฮะ เอาไหลมาเรื่อยๆคูณ11มาคูณ12มาสูนี้คิวลงมาวายลงนี้ก็หวานเจี๊ยบไม่มีตัวเชื่อม ต้องไปซื้อน้ำตาลหรือเปล่าฮะ 8,800 15,000มาแล้วนะทุกคน 15,000มาแล้วฮะมาอย่างรวดเร็วนะวันนี้ฟรีเกมมาไวมาก โอ้โหให้แล้วก็เลย ลูดเลยครับลูดเอมาอีกฮะ ขอหมื่นขึ้นสวยๆหน่อย9,900แล้วขอหมื่นได้ไหม โอ้โห 9,900แล้วนะตอนนี้ฮะขอหมื่นได้ไหมฮะ เกมนี้ขอหมื่นนะเมื่อกี้ไม่ให้เลยนะ โอ้โหให้ไป2ชุดแล้วเงียบกิ๊บเลยนะ ทุกคนเตือนไว้ก่อนนะไม่โลภก็รอดทุกคนนะไม่โลภก็รอดนะทุกคนไม่โลภก็รอดนะ ตั้งเป้าไว้10,000เดียวจัดไป 16,000 สวยๆฮะ โอ้โห วันนี้พอใจแล้วนะทุกคน ไหลต่อเนื่องอยู่ยังไงฮะ บอกพอใจแต่ยังไม่ยอมให้อยู่ โอ้ยไม่ขัดลาบอยู่อ่ะขออีกสัก10หมุนแล้วกันนะ ลองดูดิจะให้ไหม โอ้โหสวยว่ะ ลายลงไหม ถ้า10ชุดหมุนนี้นะ scatter ไม่มานะพี่ฮู้พอก่อนนะฮะเพราะนี่ทะลุมาแล้วฮะไม่โลภก็รอดทุกคนนะ ถือว่าเฉียบนะวันนี้ถือว่าเฉียบนะทุกคนนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามกด Subscribe ให้พี่ฮู้ด้วยนะครับผมคลิปหน้าใครอยากให้เล่นเกมไหนเหมือนเดิมฮะลิงก์มาเลยฮะลิงก์ด้านล่างนะคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยเดี๋ยวพี่ฮู้จัดให้นะขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ฮู้ด้วยนะครับผมนะไปก่อนนะครับผมทุกคนวัยรุ่นอเมริกาขอบใจนี่ทุกคนบ๊ายบาย